สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่อง brimytactical นะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับผม คือต้องบอกกันว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดตัวเต็มนะ อันนี้คือผมโหลดมาจาก store ต่างชาตินะครับ นั่นคือ store ออสเตรเลียนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องใช้ VPN ในการเข้าเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบกันนะครับผมว่าระบบการเล่นมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยเล่น Warzone มาก่อนนะ ผมอาจจะเล่นกากเล่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวโหมดในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะเล่นเป็นโหมด Battle Royale แล้วกัน ผมขอมาเดี่ยวแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเล่นเป็นทีมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะจับเวลานานนะ โอเค งั้นก็เล่นเดี่ยวแล้วกันนะครับ โอเค กดออกไปเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยไปดูตัวละครก่อนว่ามีตัวละครอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ไปที่ Operation โอ้ว้าว ตัวละครมีให้เลือกหลากหลายมากครับ มีเมสซี่ด้วยเห็นไหม มีนักเตะด้วยนะครับ แล้วก็มีด็อกบาร์นะครับ แล้วก็ ตัวละครมีหลากหลายมากเลย นี่ครับ หน่วย Ranger ก็มี เนาะสามารถเลือก skin ได้นะครับ ไปที่ตัวนี้ นี่สามารถเลือก skin ได้ เราอยากเล่นเป็นตัวไหนนะครับ คือกราฟิกเนี่ยมันยังแบบว่ายัง low low อยู่นะ ยังเหมือนแบบ ยังพัฒนาไม่เสร็จนะครับ มันก็จะแบบว่าไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับผม งั้นผมเล่นเป็นตัว Ranger IV แล้วกัน โอเค ออกไปเลย นี่ฮะ มีหลากหลายมากแต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากด play กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ อันนี้คือ เป็นแค่หน้าล็อบบี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย ลงตรงไหนดีเอ่ย เฮ้ยมีฮอด้วย ขึ้นฮอ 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 โอ้โห landing สวยมาก บรรยากาศก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยว test เมาส์ก่อนนะครับ เมาส์ไม่เร็วเกินไปนะ อันนี้คือเป็นค่าเซต ที่ตัวเกมเขาตั้งมาให้นะครับ ปุ่มบังคับอะไรพวกนี้นะครับ เฮ้ย มีคนลงตรงนี้ เราสามารถไล่ยิงเขาได้นะครับ แต่ไม่รู้ตายหรือเปล่า ใครแม่งลอยมาวะ ยิงยิง ไปไหนพี่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตกครับผม reload <laughs> ยิงตายด้วยเหรอวะ นึกว่าไม่ตาย ไอ้บ้า จะเริ่มใน 7 6 นะครับผม โอ้ย ใน map เพียบเลยข้างล่าง นอมี action อย่างนี้ด้วยฮะ นี่ครับ โอ้โห อันนี้แค่เป็นตัว beta test นะครับ บอกได้เลยว่าแค่นี้ก็น่าเล่นแล้วอะ แต่คือต้องบอกกันว่าผมเล่นสู้ฝรั่งไม่ได้นะ คนต่างชาติมันเล่นเก่งมาก โอเค บอกได้เลยว่า วงในเกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงน่าดูนะครับ โดนทีเดียวนี่หูเลือดลดแบบครึ่งหนึ่งอะ ลงไหนดีวะ โดดเลยแล้วกัน เรามีมือเปล่ากับปืนพกครับ เราลงตรงนี้แล้วกันใกล้ๆสนามบอลนะครับ โอเค อุ้ย M249 อันนี้คือเก็บเองอัตโนมัตินะครับ มีกล่องครับผม เปิด โอ้ sniper เยี่ยม เดี๋ยวนะ วงมาแล้วเหรอ ใจเย็นดิ เพิ่งได้ปืนเอง วงมาแล้วครับ แล้ววงแรงมาก ผมว่าต้องรีบไปละ คือรถ โอเค รีบไปดีกว่าครับ รีบไปดีกว่า อุ้ย อยู่นานไม่ได้ครับ วงแม่งแรงมาก มีรถใหญ่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้รถใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นรถหุ้มเกราะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแวะฟาร์มตรงนี้ก่อน เรามี snipe ครับ แต่เราจะยิงใครเขาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ้าว ติด dot ด้วยปืนกล็อก เยี่ยม
Enemy UAV active. Hostile advanced UAV deployed.
เฮ้ย วงมาแล้วเหรอ เดี๋ยวดิ โดดโดดโดด รถเอ้ย มีฮอ มีฮอ ใช่ฮอปะ อ๋อ ไม่ใช่ เป็นรถ โอเค เอารถดีกว่า วงมาแล้วอะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บ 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 นี่วงแรกนะครับ ดูเลือดผมด้วย เลือดลดแบบ เร็วมาก แต่วงไม่เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปไกลๆดีกว่า โอเค แอเรียวง เฮ้ย คนปะวะเมื่อกี้ มีคนครับ มีคนครับ มีคน มีคน ก่อแตก ก่อแตก ล่วง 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 ปืนพก ปืนพก ปืนพกกระหน่ำดีกว่า แตกครับผม รีโหลด เฮ้ย M4 ว่ะ M16 ก็ได้ โอเค เฮ้ย เอ้ามัน burst auto เหรอ มันยิงทีละ3นัดว่ะ งั้นเอา100นัดมาแล้วก็เอา100นัดมา โอเค100นัดดีกว่า
Active.
เฮ้ย คน โอเค ร่วง ก่อเกือบแตก เก็บกระสุนมา อันนี้ก็100นัดเหมือนกันนี่ว่ะ ปืนอะไรวะ โอ้ ปืนดี ปืนดี แต่วงมาแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า โห นึกว่าเกาะ regen เองนะเนี่ย เกมนี้คือเกาะไม่ได้ regen เหรอวะ
Enemy UAV active.
เมื่อกี้เหมือนมีภาพติดติดดับดับๆนะครับ อาจจะเป็นอาการบั๊กของตัวเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเดี๋ยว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 โอ้โห วงอยู่นี่ โอ้ยมีคนยิงใส่รถ เดี๋ยว มีคนยิงใส่รถครับ เขาอยู่นอกวง เหลือ11คนนะครับ โอ้ย สีแดงเต็มเลย จะไหวไหมเนี่ย มีคนวิ่งมา เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แตก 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 หิวก่อน หิวก่อน โอ้โห เขาไม่ปล่อยเลยอ่ะ <laughs> เหี้ยโหดเกิน ไม่น่าจอด โอ้ มันสามารถฮิวได้นะครับ แต่ว่าผมฮิวไม่ทันว่ะ โอ้โห อยู่ที่8ครับ โอเคครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Call of Duty Warzone นะครับ ก็มาเล่นให้ดูสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการทดสอบระบบเกมแล้วก็gameplay นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมอาจจะตัวเกมเนี่ยอาจจะมีอาการ bug ๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันยังเป็น beta test อยู่นะครับ อาจจะมีแบบภาพกระพริบอะไรพวกนี้นะครับผมก็ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะ มันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าสนุกนะสำหรับผมก็คือสนุกเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบมาเล่นอีก feel นึงอะ่ะ คือผมไม่เคยเล่น Warzone มาก่อนไง ประสบการณ์การเล่น Warzone คือไม่มีเลยนะครับผม คือส่วนมากเนี่ยผมเล่นแต่ Call of Duty Mobile นะครับ Call of Duty Warzone คือไม่เคยเล่นเลย ใน PC ก็ไม่เคยเล่นนะครับ ในคอมอะไรพวกนี้ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับผม ก็ประมาณนั้นก็ถ้าเกิดฝีมือกากก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โหมดอะไรต่างๆก็มีแค่ Multiplayer ก็ยังมีแค่ด่านเดียวอยู่ โหมดเดียวอยู่นะครับ Battle Royale ก็มีแค่นี่ครับ มี 3 โหมดให้เลือกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ ส่วน Setting นะครับ Setting ก็มีให้ปรับ Control นะครับ เยอะแยะมากมายเลย นี่ฮะ แล้วก็ส่วนภาษาเขาก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ แล้วก็กราฟิกก็ยังไม่เปิดนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีการอัปเดตเกี่ยวกับกราฟิกเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็มีให้เติม Battle Pass ด้วย แต่ว่าไม่แนะนำให้เติมตอนนี้นะ รอตัวเกมเต็มดีกว่านะครับ ใครที่แบบว่าไม่รีบนะ โอเค อันนี้ก็เป็น store นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เติมซื้อนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวละคร blah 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 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม ตรงนี้กดไลค์ตรงนี้ และกดกระดิ่งดิ้งดองตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอะเฮ้ย
Think you better run I sure. Follow you no matter where. Think you better run I sure.